ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะวันนี้ผมจะมาตอบ Q&A กันนะฮะ โอเค ก็เริ่มกันเลยกับคำถามแรกกันนะ ก็คำถามได้เป็นจากช่องรองของผมเอง ใช่แค่นี้ คำถามแรกก็คือ แรงบันดาลใจคือใครเหรอ เดี๋ยวผมจะบอกอะไรแล้วกัน คุณ GOUSB 2552 แล้วก็พี่คัชชานะฮะ แล้วก็พี่แป้งแค่นี้ แค่นี้ หรือเปล่าวะไม่รู้อ่ะ ก็มีแค่นี้ฮะ ก็ต่อไปก็ข้อ2คิงอันก็ตัวละครที่ไม่ได้ใช้เหรอ เดี๋ยวผมจะบอกเลยแล้วกัน มีลูกน้องของไดมอนด์นะฮะ3ตัว เป็นร่างโคลนนะฮะ แล้วก็กี่ตัวไม่รู้อะน่าจะประมาณ3 ถึง 4ตัวนี่แหละฮะ นั่นแหละคือผมเอาไว้แบบนั่นอะคือมันก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีอะมันดูแบบพลังมันโซกังเกินไป ผมก็เลยไม่ได้ใช้แค่นั้นใช่แค่นั้น โอเคงั้นก็ไปคำถามต่อไปเลยแล้วกันนะ คำถามจากคุณฟอนฟอเอ้ยซอนฟอร์ก็อด8390นะฮะ ชอบเล่นเกมอะไรที่สุดเหรอ โอเค งั้นผมจะขึ้นเลยแล้วกัน เฮ้ยไม่ขึ้นดีกว่าผมพูดดีกว่า เพราะผมขี้เกียจขึ้นไงล่ะ Roblox FNF แค่นี้หรือ Friday Night Funkin' นั่นแหละ ก็มีแค่นี้สองเกม แค่นั้น เพราะเกมมันคือเกมที่ผมชอบที่สุดแล้ว เพราะผมชอบเนี่ยนะแค่นั้น โอเค ก็ไปคำถามต่อไปกันเลยนะ ต่อไปก็คำถามจากคุณ เดี๋ยวผมนึง
1BENG 37 1BENG 37.
โอเคก็ตามนั้นอ่ะ ก็คำถามของเขาก็คือเปิดหน้าตอนไหนอ่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ I don't know อ่ะ I don't know ใช่ I don't know I don't know ฉันไม่รู้ ฉันไม่รู้ เอ้ย ก็ไปคำถามต่อไปเลย คำถามนี้ดูสั้นมากใช่ก็แค่นั้นคำถามนี้จากคุณแมวงงงวยหรือไดมอนด์นั่นแหละครับ ก็มาดูกันคำถามที่1เปิดหน้าตอนไหน I don't know ชอบตัวละครอะไร ใน Skibidi Toilet เหรอ เดี๋ยวขึ้นรูปแล้วกัน แล้วก็Titan Cameraman แล้วก็นักวิทยาศาสตร์ที่ กดไลค์อ่ะแค่นั้นอ่ะ แล้วก็แหลก TV Man ด้วย อายุเท่าไหร่ ไปทำ BA Channel แล้วกัน ชอบวิชาอะไรเหรอ วิทยาศาสตร์ แค่นั้นใช่ ชอบวิทยาศาสตร์ เพราะชอบทดลองไง ชอบทดลอง แค่นั้นอ่ะแค่นั้นใช่ใช่ใช่ ก็ไปคำถามต่อไปเลยแล้วกัน ไปถาม BA Channel ครับเดี๋ยวผม ไม่รู้อะไปถาม BA Channel แล้วกันแค่นี้ผมบอกแค่นั้นแล้วก็อีกคำถามหนึ่งนะฮะ ใช่เชื่อว่าคุณปันก็คือเพื่อนของผมเองแค่นั้นแหละเขาถามว่าอายุกี่ปี ถาม BA Channel ครับ จะกลับไปเล่นดอไหม ถ้ามันอัปเดตผมก็ไปเล่นนะฮะ เพื่อนชื่ออะไร ก็ชื่อว่า ไปดูที่ช่องเขาแล้วก็ ลองไปดูนะฮะว่าผมเรียกเขาว่ายังไง โตมาคำถามจาก BA Channel Q&A คิดว่าจะไปทำเรื่องอื่นไหมเหรอ ไม่รู้สิ ใช่ ถ้าขยันก็ทำ แต่ถ้าไม่ขยันก็ทำเรื่องเดิม คิดว่า King and God จะถึงซีซั่นเท่าไหร่ ผมก็ไม่รู้ ที่แน่ๆ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน I don't know.